ได้อีกจุ่มหนึ่งบ่ เอาเก็บ เก็บ เก็บให้ทั้งบ้านเบิ่ง
ย่านกับตา กิ่งลงเขาซั่นเด้ โอ้ยตาก็ได้
ย่านตากลิ้งลงเขาเมื่อวานนี่น้องก็ย่านน้องหัวสักอยู่เมื่อวานนี่ อุ้ย ว้าว สวยๆเลย นั่นล่ะ เบิ่งดีๆแล้วพี่ นี่ล่ะเลี้ยวขึ้นมาทางนี้ล่ะน้องบ่ได้ลงไป เมื่อวานนี้น้องบ่ได้ลงไปอ่าฮะ
แม่นอยู่มันข่อย
อ่าฮะ
คือจังห้อยเดียเดียย่าง เดียเดียก็กินได้พี่น้อง
แม่นบ่ หลายดอกเติบอยู่ได้แล้วเนาะ หม่องหั้นนะ
ขึ้นมาอีก
นี่เด้อนี่พี่น้องนี่จุลี่พ่อดอกนี่ นี่ได้เจ้าเดี๋ยวให้ ทีมงานเพิ่นมาเก็บนี่นี่ดอกนี่ นี่ค่ะนี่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  ดอกนี้ดอกนี้ จ้าเบิ่งดีๆพี่มันมีอีกอยู่ดอกเบิ่งแหนมดีๆ
ไก่
จ้า
นุ่นๆแล้วก็ไปเคลียร์เบิ่งอ้าวแม่นสิ
นี่นะนี่นั่นดอกหนึ่งนี่ นี่นี่เด้อ
ปีนเขา
ปีนเขา แต่ว่าอัน
กิ่งลงเขา
แต่ว่าอันอยู่นี่น้องคือสิบ่เอาดอกอ่ะ นี่ น้องเอาไปบ่เบิดนี่หม้องนี่ งามบ่ดอกนะ อยู่ในนี่ก็มีได้พี่นี่ แต่ว่า มันต้องได้จก อยู่ในนี่
ดอกเดียวนะ
บ่มีอีกดอกหนึงอยู่ข้างใน น้องจกเอาบ่เบิด
หักมาแล้ว
มันหักก็บ่ต้องเอา
ขึ้นมาใหม่
ติ จักมันไปหาขึ้นยังอยู่หั่นเนาะ
เออมันซุ่มเด้
นี่เราเบิ่งดีๆเมื่อวานนี่มัน วานนี่น้องได้หลายอยู่ นั่นเด้นั่นเด้ นี่เด้นี่เด้ นั่นดอกหนึ่ง
เบิ่งนะ ว่าน้องที่บ่เห็น
บ่น้องบ่ได้มามื้อนี้
อ๋อ
น้องบ่ได้มาเอา น้องบ่ได้มาเอามื้อนี้ รู้อยู่ว่ามันจะขึ้น จังว่าหล่นตาบ่มาบ่มา หล่นตาหล่นตา หล่นตาพูดล่ะพี่พี่ หี
เสียงคนลือ
เป็นเด้ออารมณ์ดีแล้วค่ะพี่น้อง เอาให้จบเอาให้จบ
เสียงเฮ็ด
โอ้ดอกสวย เฮ้ย
งามแต่งามว่า งามปลาล่ำปลาเหลือ
งามอีหลีอีหลอ พี่มาเอาดอกพี่ มาเอาทั้งพี่มาเอาทั้งพี่ เห็นไหม สองดอก สองดอกสวย สวยประร่ำประเหลือ นั่นเด้
บื้อ อุ้ยยู
อุ้ยกี่ดอก กี่ดอกแล้วน่ะ
โอ้โหโอ้โห ดูดู
ว้าว พ่อดงมันล่ะ
พระเจ้าจอด
พ่อดงมันล่ะล่ะบัดนี้
ดู
อู้ ว้าว ไอ้ยะ ไอ้ยะ
แต่
มา
กำลังงามเลย ที่มาถึงนี่เลย
จังหวะ
กำลังงามแบบบ่เฒ่า
อือฮึ
บ่หนุ่ม
จ้า
กำลังงามแบบ18 19จังซี้
อือฮึ คือคนเก็บนะวะติ
อือ
เฮ้ย
พี่น้องทางบ้านอวกซะเนาะ ได้16จังซี้นะแหม
แม่นน่ะอือฮะ
กลับกัน
อือฮึ
16เด้อค่ะเด้อ
16วันที่ 16
บ่แม่น 61ได้ยาเด้อ อุ้ย
ผู้ใดอยากได้ตรงๆก็ไปกลับเอา
เออ16เลขได้ตรงๆก็กลับเอา
อือฮึ เป็นก็ยังอันนั้นแต่ว่าพี่ล้มไปสิล้มแต่ว่าเนี่ย
ฝนตกอีกละ
ทรงคืออยู่แต่ว่าอากาศบ่แม่นรายงานอากาศว่าบ่ตกเด้อล่ะ
ครึ้มซื่อๆ
จ้า โอ้ยสวยมากเลยอะ อือฮึ
อันนี้ยังได้เฮ็ด
โอ้ย
ฝังดินไว้
สวยก็คือเจ้าของป่านี่แหละเนาะ
เอาบ่เบิดนะ
อืม เด้ทำเป็นบ่ปากแกพี่น้องทำเป็นบ่ได้ยินนะ สวยสวยก็กันบ่ได้เด้อเนี่ยสวยลื่นบ่ได้เด้อเนี่ยพี่น้อง บ่รับมุกเลยผู้ลางคนน่ะคันเว้าเรื่องสวยงามเนี่ยคันสวยเกินเนี่ยบ่รับมุกเด้อพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ได้
<laughs>
จะมาเกินหน้าเกินตาเอื้อยมึนบ่ได้ว่าติ
บ่ อย่า
เอ้ยคัก
เอื้อยมันเกิดก่อน
เออ
มันต้องลื่น
<laughs> อะให้ลื่นน้อยหนึ่งซะนะแค่ลื่นขีดหนึ่ง เอ้ย ปาดติโถ ฮอดยามเราได้กินเห็ดแล้วพี่น้อง ทางอื่นเพิ่นได้กินลืมได้กินแต่โดนแล้วเออ
เออทางนี้บ่ทันออก เพราะมันรอให้น้องเก็บบลูเบอร์รี่แล้วก่อน
อือฮึจังว่า อือฮึ
โอ้ยที่โตนมันเก็บบลูเบอร์รี่ เหงื่อแตกเหงื่อโตนเขาลักน้ำกับมี <laughs> อย่าฟ้าวออกให้มันถอน
<laughs> ท่ามันจักหน่อยก่อนว่าติ
เออให้มันเลิกขายก่อนค่อยออกเออเฮ็ดก็ได้
ว่าติ คือสิแม่นความเนาะพี่น้องเพราะว่าก่อนหน้าที่จุลี่ขายบลูเบอร์รี่ขึ้นมาเบิ่งบ่มีเด้แห้งขอดยอด นี่พอหลังขายบลูเบอร์รี่แล้ว นี่พึบว่าซั่น
คือมาว่าแต่กำลังขึ้นก็ออก
พู้นน่ะพี่น้องเอ้าโชว์ดูนั่นใกล้เต็มตาแล้วค่ะพี่น้องมีแต่ดอกสวยๆงั้นเลย
จะงามๆค่ะ
ออเดอร์ต้องเข้าแล้วนะแบบเนี้ยนะ
อือฮึ
ทำอิหยังก่อนนอ ออร์แกนิกเลยนะเนี่ยออร์แกนิกจริงๆนะเนี่ย
อุ้ยเฮ็ดหยังนี่จู
เฮ็ดหยังล่ะพี่
เนี่ยมันคือหยัง
อ๋อเฮ็ดอิหยังล่ะหือจักเด้อล่ะบ่รู้
เห็ดอะไร
ไปพี่เฮาไปนี่
เห็ดเพิ่งบ่ ที่มันเห็ดขอนเอาโอ้
โอ้ โอ้ยเตี๋ยเกียบพี่น้องเกียบ
ตายตายตาย
มันได้อีกหูหนึ่ง
เกือบบ่ยัง
อย่าไปจับมันหลายมันเป็นเห็ดเบื่อ
โอ้ ยตายตาย ตายเกือบอ่ะนี่ มากระดอกกระเดือเด้อ มันแม่นลามกเลยมันตามนี่ตายคักนะ
โอ้ย โอ้ยไปพี่น้องไป
โอ้ยตายตาย ผู้ใดแท็กมาเนาะ
ไป
ตึงตึง
หมดนี้ลีได้เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา ขาอวบๆอยู่
เออ
อืม
โอ้ย แกงหวานนะ
เอาไว้ซะ
ให้ยาวมาเอาเด้อ วันนี้เจมาอยู่
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหมเก็บบ่เบิ่ง
นี่
อุ้ยเกือบเหยียบ
นี่หู้นั่นแหละแกอยู่นี่เนี่ย
อุ้ย
นี่แม่เดี๋ยวพุ่นน่ะนี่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 
นั่นๆๆๆ อุ้ยบ่แม่นเหยียบบ่ โอ้ เนี่ย นางอยู่กันเป็นหมู่บ้านเลย
เออใช่ จริง
อือฮึ คุณอีกบ่คุณอีกสองดอกดิพี่
เออ เกือบเหยียบถึงอุ้ย
อุ้ยเหยียบติ
บ่อุ้ยน่ะ
อุ้ย
ก็เปิดออกมา เปิดออกมา แล้วก็เปิดออกมา
อ๋อแต่เปิดประมาณกัง
ออกมานาง <laughs> ตายจริง
วัดติ
เอาเรื่องใหญ่ไม่ใจได้ทีเดียว2 อาทิตย์สิมาเอาไหมก็คือ
อ่าฮะ วัดติ โอ้ มีสองจุอยู่นำกันเนาะ
มันซุ่มอยู่แถวนี้
มันอยู่ใต้อันนี้ อยู่ใต้อันเฟิร์นเฟิร์นมันซุ่ม
เออเสีย เอา โอ้ยเงาถิ่นสูง
มันซุ่มเนาะพี่เนาะมันซุ่มเนาะ
ขึ้นบ่ได้ ขึ้นบ่ได้นะ
มันซุ่มมันซุ่มมันอยู่
มันเป็นน้ำ
อืม แสดงว่าข้างบ้านของพุ่นก็สิออกได้นี่เบิ่งทรง
ใช่
ข้างบ้านน้อง
เออ
เอามาเอาจุนี่เอาจุนี่บัดนี้ โอ้ยยุงเริ่มออกละ ยุงเริ่มมาละ
ยุงก็หลาย
อือฮึ บ่ได้ฉีดสเปรย์ละ อืม
โอ้ย
ยุงตอม
ถือหอมดิ
อือฮึ ว่าติ จำไว้หม่องมันเคยขึ้น
เจ๊สิย่างเจ๊สิย่างลงไป
หัวสักเด้อคุณพี่
ถึงออก
หัวสักเด้อคุณพี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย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 
มวนไป
มีบ่ มีบ่ โอ้เป็นแต่ขี้คร้านไปแต่วันนี้ <laughs> มันหกมันสั้นเป็นแต่ขี้คร้านไปแต่เนาะบัดนี้
ประมาณว่าหรอ
<laughs> มีหลายดอกบ่ล่ะ
บ่มีสองสาม ประมาณนั้น
ห่วยก็อยากเห็นน้ำนี่แหละเนาะ
กำลังงามๆกำลังขึ้น
แม่นอยู่
น้อง จะหมุนมาได้อยู่เลย
<laughs> มีบ่ไปรอนะ อันน่ะ ไปเลาะใกล้ๆต้นนั่นน่ะมีอยู่บ่
อันนี้ต้นโพ
สงสัยเฮาเบิ่งผิดหม่อง บ่เฮาเบิ่งผิดหม่องนี่ มันขึ้นอยู่พี่ปานใดอะ มันมา
เขาบ่ทันได้ย่างมาถึงที่ครับ
เฮาบ่ทันได้ฮอดพี่ติ เอามา
ย่างมาเริ่ม
เฮ้ย หมอก็เริ่มต้นมาเอานึกว่าแม่น
บ่มันต้องแถวนี้
ว่าติ
ไม่เป็นไร
ย่างไปพี่
เต็มบ่
บ่
ย่างที่
ให้ย่างให้ทางบ้านเพิ่นเบิ่งว่าเฮา เก็บเห็ดนำเขา
เออเก็บเห็ดนำเขา ปลาเหลือง
คันกิ้งคันกิ้งลงเขานี่ลงแต่คนเด้อกระต่ายอย่าลงเด้อ
เขาอีหลีเด้อค่ะเขาเล่น
สันจีดีอยู่ติ ฮะ ดี
น้ำห้อยกวางนะ
แม่น
รอยกวาง
ตรงไปนี่พี่ ตรงลงไปนี่
กิ้งลงเขาได้100 ล้านวิวนี่สิ กิ้งไปเบิ่งอยู่เด้อค่ะเด้อ
เพิ่นได้วิวอะติ อือฮึ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันหม้องนี้มันสิมีบ่มันเคยขึ้นช่วง ช่วง fall เนาะค่ะ
จ้าแม่น
เบิ่งช่วงนี้มันสิมีบ่
เห็นว่าข้างฟองจะขึ้นแล้ว
จ้า
โอ้โห Oh my god look at that โอ้
โอ้ เจ็บบ่มาเบิ่ง
เกือบเท่าทิมแล้วน้องขนาดโอ้ my god oh my god
อ่าฮะ เอ้ย
oh my god oh my god
เฮ้ย
อุ้ยห้อยคนดึงอะค่ะมีโอ้แม่น
บ่มี
ไอ้กวางโดน
กวาง
กวางเตะ
จ้าบ่มีคนเข้ามาดอกพี่
เดี๋ยวเก็บกองไว้เลย ฮะ
บ่มีคนเข้ามาดอก
กวางเตะไหมล่ะ
ว่าติ
เออเก็บคืนไว้กันนะ
โอ้ ย โอ้ย
เหยียบ
เอาหากมันไว้แหน่หม้องเอาหากไว้หม้องเก่ามันแหน่
พอเดี๋ยวเจสิกองไว้
อือฮึ
เจสิดึงไว้ก่อนแล้วก็ไปซักแล้วทิ่มลงไว้ไว้ก่อน
โอเค อือฮึ
มันขึ้น
แม่นอยู่ให้มันได้ขึ้นให้เราได้กินอีก
เออ ดึงขึ้นแล้วก็ตัดนี้
ว่าฮะ นี่ อีหยา อุ้ย
นี่คือแม่นสุด
แม่น ว้าวสวยๆเลยเอาให้ทางบ้านเบิ่งนำเด้อพี่ โอเค อุ้ยเก็บเฮาบ่มาทางนี้เนาะ เอ้ย
เดี๋ยวเข้าไปทาง
ดูสิเอ้ยดูสินั่น แคปไว้แคปไว้ เดี๋ยวไปใส่
คุณน่ะ มาเบิ่งพี่ เดี๋ยวลองเลย จำไป
เดี๋ยวไปทำปก สวยมาก เดี๋ยวเพิ่นสิตัด เดี๋ยวเพิ่นสิตัด ตัดขามันเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวจุลี่สิส่องเบิ่งทางนี้อันนั้นที่น่ะแม่นบ่นะพี่นั่นน่ะ
แม่โอ้บ่แม่น
เอาบ่แม่นบ่
บ่
บ่แม่นหรือ
คิดว่าแม่นนะ
แม่นอยู่บ่ คืออยู่เด้อล่ะพี่ เอาลองเบิ่งดูคืออยู่เด้อล่ะ
บ่
แม่นอยู่แม่นอยู่เอาจกดู
เดี๋ยวขึ้น
ผู้ใดอีกอะผู้ใด ผู้ใดพี่
ว่าเต็มทางคุณ
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด
แม่นบ่
แม่น
โอ้ แม่น
เฮ้ย อันนี้บ่ได้นี่อันนี้เอาอยู่บ่ฮะ เอาอยู่บ่นี่
มันดึงขึ้นมาก็เอาไปเลย
เอา น้อยๆนี่อ่ะ
ตัดออกมา เสียบลงไป
นั่นเด้อ
ดี
เฮ้ย
ดีเด้อถ้าบ่ไปทางอื่น
แม่นอยู่ ว่าสิอ้อมไปทางอื่นอยู่
เดี๋ยวให้เขา
อ่าฮะ <laughs> แต่สันป้านั่นนะบ่ต้องไปดอกซั่นนะไปบ่ ป้าหม่องพุ่นแล้ว
ไปเบิ่งบ่แล้ว
<laughs> ไปเบิ่งก็ได้ว่านะ เฮ้ยนึกว่าสิบ่เอาแล้วได้หลายแล้วนึกว่าสิบ่เอาแล้วแหม ไปเบิ่งก็ได้พะนะ ไปเบิ่งก็ได้ว่าซั่นพี่น้อง คิดเบิ่งเอา โอ้ เป็นตารับออเดอร์อีหลีเด้น่ะได้จากพาวแล้วน่ะคิดว่าพี่ได้จากพาวแล้ว โอ้ยแพงอยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดอันนี้ พาวละเท่าไหร่ฮึ
เข้าละ8หรือ10
พาวละ90 9เหรียญ10เหรียญอยู่ติฮึ ทีนี้ อ๋อ สวยมากเลยอ่ะ นี่ก็ตาใหญ่แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ ตาใหญ่แล้วเด้อ
ใหญ่สุดเลย
ใหญ่สุดแล้วนี่
มันบ่ใหญ่สุดกลางเลยกลาง
อือฮึ โอเค ให้เพิ่นลงไปเบิ่งของพุ่นค่ะพี่น้องจุลีถ่ายอยู่ถนน ให้เพิ่นลงไปเลาะ คันมีอยู่ดียังค่อยสิลงไปคันบ่มีจุลีสิได้บ่ต้องลงไปค่ะยืนถ่ายอยู่นี่ <laughs> มาแล้ววันนี้มีอยู่บ่ บ่มีว่าซั่น
ย่างยากพี่น้องว้า
<laughs> มื้อน่ะมื้อน่ะฟังเบิ่ง
โอ้ยเดี๋ยวมันสิปล่อยถิ่มไว้
<laughs> ฟังเบิ่งนะพี่น้อง เจ้าของช่องแห่งอวบอยู่มันลงมาแล้วมันสิเมียว่าซั่น <laughs> โอ้ปล่อยถิ่มไว้นี่อยู่บ่เฮ้อพี่น้อง ปล่อยถิ่มไว้ป่านี่อยู่บ่เฮ้อ ไปบัดนี้ต่อไปต่อกันอีกป่าหนึ่ง
นึกว่าอันบ่ เอาแม่นอีหลีตัว
สามดอกน้องเห็นสามดอก โอ้ยดอกนี้มันในนั่นเออนั่นน่ะดอกนี้มันพิการพี่เอาอยู่บ่
มันไอ้นั่นอยู่
<laughs> มันพิการดอกมันคือพิการวะ
ว่ามันไอ้นั่นอยู่มันสูบลูก
มันสูบรูปซื่อๆติ อุ้ยเฮ็ดแปลก เอาธูปมาบ่
ถูกมา
<laughs> เอาธูปมาจุด
มาจุด
พอดีได้ในมื้อนี้บ้านเฮาหวยออก
เขาออกแต่เมื่อคืนนี่
เอ้าอีหลีน่ะบ่ว่าติ นึกว่ามันออก
มื้อนี้วันที่หนึ่งมื้อนี้วันที่หนึ่งไอ้
เออ
ของเขาของบ้านเฮาก็เขานอนกันแล้วมันก็ออกแต่
มันออกแต่เว้นแล้วติพี่
มันออกแต่
ไปบัดนี้ลงไปค่ะ
เพิ่งว่าป้าเนี่ยมันก็
<laughs> พ่อล่ะ สวย สวยคือคนไทยนี่แหละ คือนะ อุ้ยย่างมากับเบิ้งน้ำแน่ มันออกบ่ <laughs> ถ้าเทียเหยียบมันเนาะแม่นหยังดอก ย่านเหยียบ
ดอกไงอุปุ โอ้ยังหันลืมคักลืมแนวดอกมันก็ได้ดอก งามคักเหลืองกันเลย
เอ้าก็ หยิบมาถ่ายก็ไม่ก็ได้ตัว
บัวหมายถึง
<laughs>
บ่ได้อันนั้นซ้ำหักซ้ำ หมายถึงมันเหลืองดีจ้ะ
สามดอก
เหลือง
สองสามดอกก็ดิ เอ้าเนี่ยละยางกายมาดอกหนึงแม่นบ่น่ะนั่นน่ะแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่เด้
เออแม่น
แม่นอยู่เหรอโอ้ยผู้ใดอีกดอกพุ่นล่ะ
พุ่นน่ะทั้งพุ่น
นั่นๆๆ
สามพุ่นน่ะนั่นพุ่น
เออฮะอือฮะ
โอ้ยเดี๋ยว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 
เอาใดก่อนเลือกไม่ถูกเลย
เรื่องนี้ก่อน
เลือกไม่ถูกเลยเอาทั้งใดก่อนเอาทั้งใดก่อน อู้อยู่ใต้ดอกนั่นน่ะ อยู่ใต้นั่นก็แม่น นั่นๆเออนั่นล่ะ อ่ะ มาจุลีสินั่งท้ายด้วยน่ะให้เพิ่นเก็บ ผู้เพิ่นเก็บอ่ะ
สร้างหนังสือที่นั่งไทย
<laughs> อู้ระเบิงยุงตอมโยงโยงอยู่ โอ้ยขาหัก
เป็นหยัง
หากระปล่อยมันเป็น หากระปล่อยให้มันเป็นเชื้อเนาะ
โอ้ยขาเนี่ย
สอนขาเนาะอวบอวบโอ้ย ปานเจ้าของช่องว่ะ เห็นบ่พี่น้อง ใบไม้มันบัง หามุมกัน มีแต่ ใบไม้บัง ปาดมื้อนี้เฮาคือโศกคือหมานแท้ล่ะฮึ
ว่าแล้ว น่าจะคนดวงดี
เบิ่นเด้อือฮะ เพิ่นเด้เพิ่นเด้ อือฮะ คนดวงดีย่างกายเด้อค่ะพี่น้อง คนดวงดีอะ เอ้ยคักขนาด <sighs> มีบ่ล่ะ หลายดอกเติบอยู่จุ่มนี่ นี่พี่น้องนี่หลายดอกเติบอยู่ค่ะ จุ่มนี่ก็ได้ ว้าว สวยมากเลย
ด้านนั้นอีก
อีกดอกหนึ่ง อีกสองดอกโอ้พลอยๆอยู่ กรอบๆเนาะพี่เนาะ มันเป็นกรอบๆ
เพราะมันบ่โดนฝน
สองดอกเท่านี้ สองดอกน้อยๆ นี่
ฝังไว้นี่ โอ้ย
สองสามดอก โอ้ดอกหักน้ำกันนี้เนาะลิ
หัก
มันลิมันลิ
ขึ้นบ่ได้ อันนี้ดอกอันนี้มัน เห็ดมันบ่แม่นเห็ด ที่ออกปานใด หนา
เดี๋ยวมันก็ติดน้ำก้นกันมาติพี่
จ้ะ เขาเอิ้นเห็ด ไอ้นั่นหนามันซื่อ โอ้ยแม่เห็นมันกำลังสิมากินแล้วเนาะ
อันนี้ตัดออกจากน้อยเลยนะ
กำลังสิมากิน
ขี้ดิน ไป ลุยต่อค่ะพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว พี่เด้อค่ะ มีบ่ทั้งอ่ะนะ ทั้งนี้หนึ่งสอง สามสี่ ทั้งนี้สี่ดอกอยู่ มีบ่ทั้งอ่ะนะ เดี๋ยวรอให้เพิ่นมาเก็บค่ะ